มาแล้วจ้า เทยทายบอลวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนาคืนนี้ คลิปนี้เธอยกมา สอง คู่ คู่แรกเป็นคู่ของเมาโม พบกับเฮลชิงบอก อีกคู่เป็นคู่ของคาลมาแล้วก็วานาโมนะ ทั้งสองคู่เตะกันตอนเที่ยงคืนคืนนี้นะ เจ้าบ้านเมาโมภายใต้การนำทีมของไมลอสพาทีมปลดล็อกมาได้ในเกมที่แล้วนะ ความพร้อมแล้วก็ศักยภาพของเจ้าบ้านเนี่ยเหนือกว่าบานเบอร์เลย อีกทั้งได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยนะ ฟอร์มเกมรุกหวังผลได้มากกว่าแน่นอน คืนนี้ได้มาเจอกับทีมรองบ๊วยในตารางอย่างเฮลชิงบอกบอกเลยว่าโดนถล่มแน่นอนนะฮะ เจ้าบ้านถล่มแน่นอน ในเว็บเนี่ยเปิดมาที่ สองจุดห้าถึงสาม นะ ทุกคนเล่นสูงไปเลยจ้า สาม ลูกมีแน่ๆอยู่แล้วไปลุ้นลูกที่สี่กัน ไปดูคู่ต่อไปเป็นคู่ของคาลมาและก็วานาโม คืนนี้คาลมาเจ้าบ้านคุณภาพเหนือกว่าแน่แถมได้เปรียบในฐานะเจ้าบ้านอีก แม้ฟอร์มจะแกว่งไปบ้างนะ แต่ก็ยังมีทีเด็ดให้เห็นโดยเฉพาะมีในเกมในรังค่อนข้างเด็ดขาด ขณะที่วานาโมเนี่ยขาดความสม่ำเสมอสถิติเก่าเจอกันก็โดนข่มจนมิดด้ามเลย ดูแล้วเจอความหลากหลายของเจ้าบ้านคงต้านไม่อยู่แน่ๆในคืนนี้นะ ทุกคนมีสกอร์แน่นอน ในเว็บเนี่ยเปิดมาที่ สองถึงสองจุดห้า ทุกคนเล่นสูงไปเลยจ้า คิดว่ามี สาม ลูกอยู่แล้วแน่ๆเหมือนกันนะสองคู่นี้นะ ไปตามกันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ไปรอลุ้นกันคืนนี้จ้า บ๊ายบาย